สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามในช่อง YouTube ครับ ช่างวัดจัดให้รถไถมือสอง คลิปนี้ครับก็มาเจอของใหญ่นะฮะของใหญ่ราคารถเล็กเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นคลิปของอาวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ นะฮะเดือนอากันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็อยู่กับ ที ที ห้าห้า นะครับ ตัวนี้เป็นสัญชาตินิวฮอลแลนด์เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะห้าสิบห้าแรงม้าของ นิวฮอลแลนด์นะครับ ซึ่งราคานะครับผมขออนุญาตเปิดราคาก่อนเลยนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ เอกสารพร้อมโอนนะฮะเป็น รถของ สหกรณ์การเกษตรอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับก็ไปรับมาเมื่อวานนะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ ผมมารีวิวให้กับลูกค้าที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์นะฮะรุ่นตระกูลใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าราคาเล็กๆเหมือนกับพวก แอล สามสิบหก นะฮะสี่สิบ นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดต่างๆในคลิปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ครับ ช่างวัดจัดให้รถไถมือสอง และก็ช่องโมโตแท็กเตอร์ครับ เป็นช่องของลูกชายก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องนะครับ ไปดูนะฮะไปดูว่ามันมีอะไรบ้างที่เรานะฮะราคา สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้จะได้อะไรจากผมบ้างนะแล้วผมจะทำอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ในส่วนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะจัดทรงนะท่อไอเสียตัวนี้ใหม่ ท่อไอเสียตอนนี้ก็คือขัดหูขัดตา <laughs> นะครับขัดใจไม่ยายมากนะครับคันนี้นะอ่าไอสำหรับท่อไอเสียนะขัดใจไม่ยายมากนะครับยางหน้านะครับยางหน้าตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะยางหลังก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้มีเวทด้วยนะครับห้าสิบห้ากิโลนะล้อหน้าไอ้ล้อหลังนะมีเวทให้เรียบร้อยนะครับผานนะครับ ผมจะได้เปลี่ยนใบสามใบนะครับใบยี่สิบสี่ สามใบนี้ผมจะเปลี่ยนออกนะครับอ่าอ่าสามใบตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับเป็นของ ที ที First นะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะฮะ ไม่แน่ใจนะครับว่าหูลากนะยังอยู่ไหมเดี๋ยวผมจะต้องสอบถามดูเจ้าหน้าที่ดูนะครับว่ามีหูลากตัวนี้ไหมนะครับแล้วก็เราต้องได้เปลี่ยนซีลล้อหลังฝั่งขวาแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับหลังคาไม่แตกนะครับ หลังคาเป็นหลังคาเดิมของตัว ที ที ห้าห้า เลยนะครับกรองอากาศแบบ แบบเปียกแล้วก็แบบแห้งนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับตัวนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่นะ น่าจะเป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับแต่ไม่ใช่เกียร์ synchro shuttle นะครับยังเป็นเกียร์เหมือนกับพวกรถไถนิวฮอลแลนด์ตระกูลนิวฮอลแลนด์หรือว่า เพิ่งเขาเพิ่งแยกตัวออกจากฟอร์ดนะครับมาทำนะครับตัวนี้เป็นนิวฮอลแลนด์ ที ที ห้าห้า ห้าสิบห้าแรงม้าข้างหน้าก็ยังคงเอกลักษณ์นะครับเหมือนกับพวก ที เอส เก้าสิบ นะพวกนี้นะครับ ใบดันเหลือเต็มนะครับ อ่ะใบดันเหลือเต็มนะฮะแล้วก็ที่ผมจะเปลี่ยนก็เป็นลูกหมากนะครับ ลูกหมากตัวนี้ ลูกหมากผมเห็นมันหลวมอยู่เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับอ่าสีก็มีต้องเก็บนะเฉพาะฝากระโปรงตัวนี้นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ยางหน้าฝั่งด้านขวาตัวนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังก็ แปดสิบเก้าสิบ เหมือนกันอย่างที่ผมคุยให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะฮะ เครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะฮะแล้วก็ เครื่องดีเกียร์ดีแต่ว่าไดสตาร์ทอ่ะตัวนี้นะฮะเขาน่าจะใส่ไดยี่สิบสี่มาผมว่า เดี๋ยวผมจะไปเอาเป็นไดใหม่เป็นไดสิบสองโวลต์นะครับไดทดสิบสองโวลต์ที่ให้มันเป็นไดปกตินะครับ ลูกค้านะครับที่กำลังมองหานะรถแทรกเตอร์นะครับในรุ่นของ นิวฮอลแลนด์ ที ที ห้าห้า นะครับซึ่งตัวนี้ผมตั้งราคาที่ สามแสนนะฮะหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็จะเก็บสีกระทะล้อนะครับทั้งสองล้อด้วย นะตัวนี้ เดี๋ยวต้องดูว่าตัวด้านล่างนะครับ ความเหมาะสมเขาจะเป็นแบบไหนนะฮะก็เก็บก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บให้เป็นสี คานใบมีดแล้วก็สีกระทะล้อนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจัดการให้แล้วก็สีฝากระโปรงจัดท่อใหม่นะเปลี่ยนถ่ายของเหลวรอบคันครับสำหรับคันนี้นะฮะ สามแสนนะครับหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลูกค้าท่านไหนสนใจครับกับ New Holland ที ที ห้าห้า ครับห้าสิบห้าแรงม้าของ New Holland ผมบอกเลยว่า เขาเด็ดแน่นอนนะฮะเขาเด็ดแน่นอนตัวนี้เชื่อผมเพราะว่าหนึ่งมันขับสนุกนะฮะตัวก่อนผมเอามาเป็นอ่า ที ทีนะฮะ สามจุดห้าห้า หรือว่า สี่จุดห้าห้า นี่แหละเป็นตัว new ของเขานะครับตัวตัวที่เวอร์ชันที่สองนะครับก็ไปที่ ขายไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับพี่น้องทางภาคเหนือนะครับเขาบอกว่าใช้ดีนะครับนิวฮอลแลนด์อย่ามองข้ามเป็นเด็ดขาดเพราะว่านี่นะครับอีกตัวหนึ่งดุมหน้าเขาเป็นคาราโลนะครับดุมหน้าคาราโลนะครับนี่ ดุมหน้าคาราโลแล้วก็ ผมผมบอกไม่ถูกนะนะฮะแต่ว่าดุมหน้าคาราโลนะผมบอกได้เลยว่ามันมันมันแกร่งมากนะครับเราต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็อาจจะระบีใหม่นะครับแล้วก็ reset ระบบใหม่นะครับมาก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาแนะนำนะครับให้กับทุกท่านได้ชมนะครับว่าอ่ะผมมีรถนะครับที่อ่าอยู่ใน weight กลางๆถึงใหญ่นะครับถ้าเทียบเท่าก็คือ เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด นะฮะหรือว่าอ่า เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับพวกนี้อยู่ใน weight ประมาณนี้นะครับหรือว่า เอ็ม ห้าพัน นะครับท่านที่สนใจนะครับอ่ารถในรุ่นตระกูลแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรเช่นเคยครับนะฮะสำหรับคันนี้นะครับกับ New Holland ที ที ห้าห้า สนใจครับ ศูนย์ หก สอง สี่ หก หนึ่ง เจ็ด หก สอง สาม ครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง เก้า ห้า หนึ่ง สาม สอง นะอ๋อ <laughs> ต้องได้ห่อเบาะใหม่ด้วยนี่ นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมห่อให้นะครับไม่เป็นไรนะครับเอาแบบสวยๆไปเลยนะครับคันนี้รับรองนะครับผมการันตีว่าเด็ดแน่นอนคันนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดเชื่อนะฮะในการรีวิวของรถแทรกเตอร์แล้วก็มั่นใจในคุณภาพของอทีมงานเรานะครับก็สามารถโอนจองได้ครับใช้เงินโอนจองเพียง ห้าพัน บาทครับในส่วนที่เหลือท่านไปรอรับรถที่หน้าบ้านแล้วก็ไปทดสอบระบบได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ครับ New Holland ที ที ห้าสิบห้า ครับ ห้าสิบห้า แรงม้าของ New Holland ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะรายละเอียดก็อยู่ในคลิปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะช่างวัดก็ต้องขอนะลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ